วิธีทำให้ตัวหนังสือพลิกเข้าแบบนี้ และกระจายออกแบบนี้ทำยังไงมาดูกันค่ะ ให้เรามาที่แอป CapCut ค่ะ มาที่บวกโปรเจกต์ใหม่ นำภาพหรือวิดีโอที่เราเตรียมไว้ขึ้นมานะคะ ปรับความยาวของวิดีโอนะคะที่เราต้องการ แล้วใส่ข้อความ ใส่ข้อความเสร็จแล้วให้เรามาคลิกที่ Animation และมาดูที่เมนูคำสั่งเข้าออกวงตรงนี้นะคะ ให้เรามาคลิกที่เข้าก่อนค่ะ เราต้องการให้ตัวเข้าเนี่ยพลิกคำเข้านะคะ เรามาเลือกที่พลิกตัวนี้เลยค่ะ แล้วปรับความเร็วนะคะ ในการพลิกคำเข้าได้ตรงนี้นะคะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาปรับดูนะคะเมื่อปรับได้แล้วจะให้เร็วช้ายังไงดูผลงานตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็มาที่เมนูคำสั่งออกเลยค่ะ เวลาออกเราต้องการให้ตัวหนังสือขยายออกไป มาที่คำสั่งขยายค่ะ จะมีตัวอย่างให้เราดูว่าขยายออกไปยังไงนะคะ ให้เราคลิกเข้ามา เราจะเห็นนะคะแถบเส้นสีเขียวสีแดงเนี่ยจะแสดงขึ้นมานะคะ สีเขียวเนี่ยคือหมายความว่าตัวหนังสือเข้า สีแดงตัวหนังสือออกนะคะ เราจะให้ออกวินาทีที่เท่าไหร่นะคะ เราก็เลื่อนปรับนะคะ จะให้ทั้งสองฝั่งนี้เท่ากันก็ได้นะคะ 9 วิกับ 9 วินะคะ หรือจะ 1 กับ 1 แล้วแต่เลยนะคะ ลองปรับดูความสวยงามด้วยนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วติ๊กถูกค่ะ ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อน layer ข้อความยาวเท่ากับ layer วิดีโอเรียบร้อยแล้วลองกดดูผลงานกันค่ะ
ก่อนนอนคืนนี้ให้แงนมองดาว แสงจันทร์กระจ่างพลางพราว มีเรื่องราวของความ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ